สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิมสำหรับ อี พี นี้มาแล้วนะครับ รวมหวยซองที่ให้แม่นๆในงวดที่ผ่านมานะครับ รวมถึงแนวทางจาก อาจารย์นอตตี้นะครับในช่วงต้นงวดด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ผังเลขเด็ด งวดที่ผ่านมาผังเลขเด็ดสอบผ่านนะครับ สอบผ่านในชุด เก้าหนึ่ง เข้าตรงๆสำหรับ สอง ตัวล่าง ส่วน สอง เข้าบนนะครับ แต่ว่าก็จับคู่ไม่ผ่านนะครับ เพราะว่ามี สองสี่ กับ สองหก นะครับ เอาละครับสำหรับ สิบหก กรกฎาคมมาที่ตัวเด่น แปด หนึ่ง สอง สี่ จับคู่ให้ที่ แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด และ แปดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด และ หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองสาม สองห้า สองหก สองเจ็ด และ สองเก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด และก็ สี่เก้า นะครับ ลองดูนะครับ เด่นเด่นหลักแปดเด่นหลักหนึ่งนี่ถือว่าน่าตามทีเดียวนะงวดนี้ นะครับ ลาภผลพูนทวีนะครับ สอบผ่านงวดล่าสุด ตัวเด่นนี้เข้าสองเข้าหกนะครับ แล้วก็ได้หกสี่ซึ่งเป็นตัวกลับของสี่หกนะครับ สอบผ่านที่สองตัวบน ส่วนล่างก็ตัวกลับเหมือนกันนะหกหนึ่ง อาจจะไม่ใช่ตัวกลับเนาะถ้าตีลังกาก็ถึงจะได้เก้าหนึ่งนะครับ สิบหกกรกฎาคมสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับศูนย์ห้าเจ็ดนะครับศูนย์ห้าเจ็ดสายวิ่งสายรูด มี ศูนย์สอง ศูนย์แปด ศูนย์เก้า มี ห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้า มี เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะครับ อลองจับตาดูนะครับวันนี้ ในชุดศูนย์กับเจ็ด สามตัวเลยนี่ก็ยังยังสวยนะครับศูนย์ห้าเจ็ด เจ็ดห้าศูนย์เนี่ย นะครับ ยามสามตาสอบผ่าน เก้าหนึ่ง ตรงๆนะครับสายวิ่งก็ เข้าตัวรองนะสำหรับเก้านะครับ สิบหกกรกฎาคมสายวิ่งสายรูดมาที่สี่กับเจ็ดนะครับ วางแนวทางชุดหลักสี่ที่ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเก้า นะครับ ก็ลองจับตาดูนะครับสำหรับหลักเจ็ด มีลงซ้ำด้วยนะมีเจ็ดศูนย์จริงๆน่าจะเป็นเจ็ดสองนะ นะครับน่าจะลงผิด นะครับน่าจะเป็น เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเก้า นะครับถ้าดูจากตรงนี้ นะงวดล่าสุดก็เข้าล่างในฝั่งด้านขวานะครับ อ่ะงวดนี้ดูว่าหลักเจ็ด จะมาล่างหรือเปล่าเนี่ยก็ถือก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดหก รวยและนะครับ งวดล่าสุดหกสี่ได้ตัวกลับสายวิ่งสายรูดเข้าหกนะครับ หกสี่ได้ตัวกลับนะครับมาทั้งหกสอง หกสี่นะ นะครับ สำหรับ สิบหกกรกฎาคมนะครับสายวิ่งสายรูดก็จะเป็นสี่กับห้า จับคู่ให้ที่ เด่นสี่จะเป็น สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เก้า เด่นห้าก็จะเป็น ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก แล้วก็ห้าเก้านะครับ เลขรวยเงินทองนะครับเลขรวยเงินทองนะ ก็ถือว่า แปด แปดคู่นะครับเลขมาแปดคู่ นะครับงวดล่าสุด เข้าบน งวดนี้ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าเก้านะครับห้าหนึ่งนี่น่าสนใจกับห้าเก้านะครับ ลูกเทวดานะครับงวดล่าสุดสอบผ่านที่สี่หกเข้าตรงๆสำหรับสองตัวบน นะครับอันนี้เลขเทวดานะครับ เลขเทวดางวดนี้ก็ยังเป็นสี่นะครับ อ้าวมาชุดเดิมเลยนะ สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่ห้า สี่หกอ๋อ มีสี่เจ็ดกับสี่ห้านะครับที่ ไม่เหมือนกัน นะครับ มีสี่ห้ากับสี่เจ็ดของหนึ่งกรกฎาคมเป็นสี่เจ็ดนะครับของสิบหกกรกฎาคมเป็นสี่ห้า เอาละครับกลับมาปังนะครับสำหรับเลข แปดทิศพิชิตความจนนะครับหรือว่าหวยทองคำนะครับ งวดล่าสุด สายวิ่งสายรูดก็ไม่พลาดเหมือนเดิมนะครับเข้าเต็มๆสำหรับหลักหนึ่ง นะครับแล้วก็ หนึ่งเก้านะครับได้ตัวกลับ สองตัวล่างนะครับได้ตัวกลับของสองตัวล่างนะครับ สิบหกกรกฎาคมสายวิ่งสายรูดจะเป็นแปดกับเจ็ดนะครับ แปดกับเจ็ดจับคู่แนวทางที่แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดศูนย์ แปดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ สายวิ่งสายรูดนี่แปดกับเจ็ดนะครับมีแปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดศูนย์ แปดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ มาดูข้อมูลบนนกตาทิพย์กับมาวิ่งนะครับข้อมูลบนนกตาทิพย์กับมาวิ่ง นกตาทิพย์ให้หนึ่งนะครับวันนี้สำหรับบนก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ส่วนม้าวิ่งให้ห้า มีศูนย์ ห้า หก ห้าเม็ดเดียวสี่ศูนย์ห้า นะครับโอ้ก็น่าตามนะวันนี้สี่ศูนย์ห้า จับหกมาใส่ก็หกศูนย์ห้าด้วยอีกชุดหนึ่ง นะครับ ส่วนล่างให้หนึ่งเหมือนกันนะครับก็จะเป็นสามหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แต๋วจ๋าพารวยนะครับ แต๋วจ๋าพารวยตัวเด่น หนึ่ง สาม เจ็ด นะครับสำหรับเลขเด่น นะครับ เลขเด่น หนึ่ง สาม เจ็ด จับชุด สอง ตัว สิบสอง ชุด ที่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า สาม เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แล้วก็ เจ็ด เก้า นะครับ ส่วนในชุด สาม ตัวก็จะมี แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า สาม ศูนย์ หก สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด สาม เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ห้า แล้วก็ สี่ เจ็ด เก้า นะครับ มือทองงวดล่าสุด สายวิ่งสายรูดนะครับ ก็ยังสอบผ่านนะครับสำหรับสอง นะมี สอง สี่ สอง หก ที่ใกล้เคียง นะครับ แต่ว่าก็ ก็ถือว่าหลุดนะสำหรับชุดจับคู่นะครับ สิบหก กรกฎาคม สายวิ่งสายรูดจะเป็น เจ็ด นะครับ มีวางแนวทางที่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด แล้วก็ สี่ เก้า นะครับ ท่านไหนที่ตามเลขมือทองนะครับ มาดูการที่เอาให้รวยนะครับ เอาให้รวย หลัก สอง ตัวนี้จะเป็น หก นะครับ มี หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก เก้า ส่วนเด่นดักหลักร้อยนี่ก็จะจับ หนึ่ง มาใส่นะ ก็จะเป็น หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หนึ่ง หก เก้า สอง หก ศูนย์ สอง หก หนึ่ง สอง หก สอง สอง หก เก้า หก หก ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก หก สอง หก หก เก้า อีกหนึ่งใบเป็นของพลังเต่าฮับนะครับ เด่นบนจะเป็น หก สี่ หก เก้า หนึ่ง หก แปด หก เด่นล่าง ศูนย์ นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ นะครับ คนมีโชคนะครับ งวดนี้เด่นบน สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า สี่ ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เด่นล่าง สาม สาม สอง สาม ห้า สาม หก หนึ่ง สาม แปด สาม แล้วก็ เก้า สาม นะครับ สำหรับซองคนมีโชคนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซองนะครับ ที่ ตัวเลขก็ถือว่า ปี หกแปด นี่ก็เข้าบ่อยอยู่นะครับ ตามที่เชฟได้ นำเสนออยู่เป็นประจำนี่ก็จะเห็นได้ว่าก็ ก็มีเข้าบ่อยอยู่นะครับ ปักหลักสิบล่างนะครับ เด่น สอง สี่ เจ็ด จับคู่ให้ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ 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 เจ็ด สี่ สอง หก สี่ หก เจ็ด หก สอง เจ็ด สี่ เจ็ด แล้วก็ เจ็ด เจ็ด นะครับ มาปิดท้ายกันที่เลขดังตามกระแสนะครับ ไปต่อ สิบหก กรกฎาคม หกแปด สำหรับอาจารย์นอตตี้นะครับ งวดล่าสุด สายวิ่งสายรูดอาจจะสอบผ่านนะสำหรับ หก นะครับ แต่ว่าจับคู่อาจจะหลุดไปนะครับ มาตามกันต่องวดนี้นะครับ อาจารย์นอตตี้ให้ที่ เก้าแปด เก้าห้า แปดห้า เก้าสาม นะครับ ชุด สาม ตัว เก้าแปดห้า เก้าแปดสาม นะครับ นะอาจารย์นอตตี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ อะไรก็ได้ขอให้มี เก้า นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงวดนี้นะครับ เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสุดท้ายนี้ ก็หวังว่าแนวทางข้อมูลตัวเลขจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีทุกๆท่านนะครับ